对抗命运轨迹，我们选择逃避，无魂融合这渐行渐近的距离。嬉笑中被隐去你脸上的痕迹，奋不顾身的训练，流泪的流离。不问回首，满地零落一片狼藉，扬起信念，书写一片华丽崛起。没什么能够取代我们奇怪一体，不抛弃，不放弃。生命中流淌着悲喜叹息，谁能坚守正义？那一个刻下并肩前行的记忆，值得被珍惜。漫长又短暂的四季，如果一点经历，这5年揉碎的别离，所有的孤寂，入侵的勇气，遥远的距离，都愿只在青春的梦里。当我们重聚，疯狂被铭记，热泪盈眶的记忆，不抛弃，不放弃。
ความเดิมตอนที่แล้ว
โรงเรียนอัคคีโชติกับโรงเรียนวายุเทพร่วมกันสร้างทีมวายุเทพใหม่กันเถอะ
ชนะแล้วงั้นเหรอ
สำหรับข้าและมู่ไปแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การประลองฝีมือทักษะวิญญาณเท่านั้น แต่เป็น
นัดชี้เป็นชี้ตาย
มู่ไป นึกไม่ถึงว่าเจ้าจะเข้ามาถึงรอบนี้ได้
ไต้เหวยซือ ไม่ต้องแต่เป็นไขสือ เจ้าเคยอยู่โจมตีข้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เพื่อจูจูชิง ข้าจะไม่หนีอีก
ตอนที่97
อะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจ
ใต้มู่ไปกับใต้เหวยซือจูจูชิงกับจูจูอินทำไมวิญญาณยุทธเหมือนกันล่ะหรือว่าจะเป็น พี่น้องกัน
โรงเรียน ยายเด็กนี่ตอนจากบ้านเพิ่งจะระดับ20กว่าๆผ่านไป2 ปีบรรลุถึงระดับ40แล้วเหรอ
ถังซานมีวงแหวนวิญญาณหมื่นปี
หมื่นปีเหรอ งั้นเขาก็ดูดซับข้ามขั้นนะสินี่มัน
ทุกท่านคงจะรอที่จะชมการประลองอันน่าตื่นเต้นของทั้งสองทีมไม่ไหวแล้วขอประกาศว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และโรงเรียนราชวงศ์ซิงหลัวเริ่มการประลองได้ณบัดนี้
หลงหลงเจ๋อ
เก้าสมบัติสามเรียกวิญญาณ
ทักษะที่สี่ไส้กรอกฮึกเหิมแผลงฤทธิ์ เจ้าจัดการกับถังซานซะ
ทักษะที่2ร้อยกรงเล็บโลกันทักษะที่3คลื่นซัดหมื่นจ้ำ
จริงด้วยครับทีมโรงเรียนราชวงศ์ซิงหลัวโดนโจมตีก่อนการประลองที่จะยึดสนามประลองอย่างนั้นสินะ
ทักษะที่3ลงการสังหารเก้าสมบัติเรื่องชื่อสองเรียกเร็ว
มีบุตรสาวเจ้าสำนักตระกูลแก้วเจ็ดสมบัติเข้าร่วมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ต้องแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน
เฮ้ยย่า
ไม่ลองสู้กันสักตั้ง
ทักษะที่4เงาโลกันแยกร่าง เฮ้ย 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 งั้นข้าจะจัดการเจ้าก่อน
มู่ไป ไม่เจอกันนานเลยวันนี้พี่ใหญ่ต้องสั่งสอนเจ้าสักหน่อยแล้ว คลื่นแสงพยัคฆ์ขาว
เกราะพยัคฆ์ขาว
พลังแค่นี้นี่เจ้าจะเกาให้ข้าอย่างนั้นเหรอ ลำแสงสะบัด
นี่มันทักษะที่คิดค้นเอง
ผ่านมาหลายปี ป่านนี้ทักษะวิญญาณยุทธของเจ้าก็ยังเท่าเดิมไร้ประโยชน์ หมัดดาวตกพยัคฆ์ขาว
ดาวตกเมื่อกี้นี้กลืนไปหมดแล้ว
เฮ้ย ทำลาย อะไรกัน ดาวตกนั่นยังอยู่
ดาวตกย้อนสอน
ปล่อยพลังวิญญาณออกไปแล้วกลับรวมใหม่ได้ในเวลาอันสั้นเจ้าเด็กนี่ ประมาทไม่ได้แล้ว
ฝนดาวตกย้อนสอน รวมตัว ทักษะคิดค้น ระเบิดดาวหาง
เป็นการโจมตีที่งดงามจริงๆไม่เคยเห็นพี่ต้าใช้ท่านี้มาก่อน
ดีมากดีมาก ข้าดูถูกเจ้าไปหน่อยเฮ้ยทักษะที่สามพยัคฆ์ขาวเขย่าแผ่นดิน
พื้นเปลี่ยนไปเหมือนคลื่นทะเลยิงพลังไม่ได้
นี่จุดแข็งแกร่งที่สุดของเจ้าสินะ ไม่เลวบังอาจทำให้ข้าบาดเจ็บตอนนี้เจ้าเหมือนตัวอัปลักษณ์เซไปเซมาต่อหน้าข้ามันน่าขันจริงๆข้าจะยุติการแสดงของเจ้าเองทักษะที่สองพยัคฆ์ขาวถึงพิภพ บีบอัด
ระวังตัวด้วยล่ะ
ทักษะที่สามหยาดน้ำค้างโลกัน
จิตใจ เหนื่อยจัง ท่านพ่อ
จูชิง จูอินดีกับเจ้าเช่นนี้ จะลอบฆ่าเจ้าได้ยังไง
ท่านแม่ จูชิงหยุดก่อกวนพี่เจ้าได้แล้วกลับบ้านเถอะ <laughs> จูชิงเจ้าอ่อนกว่าข้า7 ปี ถึงจะพยายามแค่ไหนชาตินี้ก็ไม่มีวันเหนือกว่าข้าและจะทุ่มเทไปทำไมกัน
จูชิงโจมตีช้าลงไปมากท่าทางก็เปลี่ยนไป เหมือนติดอยู่ในมิติมายา
จูชิง
เชอะ แยกร่างเหรอ
ดาวตก
นี่พี่ใต้ได้ยินที่ข้าพูดไหม
โจมตีสุดท้าย ทักษะที่สี่พยัคฆ์ขาวทำลายจิต เฮ้ย ฮะหลบไปแล้ว เวลานี้แหละ ต้องช่วงชิงเวลามาให้เสี่ยวซาน เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าข้าลงมือหนักเจ็บหนักแน่ เฮ้ย เร็วมาก แต่น่าเสียดายไม่มีพละกำลัง
เสี่ยวอู เจ้าถ่วงเวลาไปก่อนข้าเกือบจะสลัดหลุดแล้ว ขอแค่ร่วมมือกัน
ดาวตกแข็งแกร่ง
ลูกพี่ใต้ไอพี่ซอเตือนเขาทำไมเนี่ย
เกือบจะลืมเจ้าซะแล้วสิ
โอ้ยเฮ้ย อ๋อ ลูกพี่ใต้ออกมาแล้วใช้ท่านั้นเลยนะ
พยัคฆ์ขาวถึงพิภพ พยัคฆ์ขาวทำลายจิต
อย่าฝันไปหน่อยเลย
เฮ้ย
เรื่องที่ถูกเวลานี่ไม่ยอมอยู่ข้างในนิ่งๆอยากออกมาตายข้างนอก นี่นะ
ทักษะที่สี่กายสุวรรณไร้พ่าย
กายสุวรรณไร้พ่ายของเสียวอู่เคลื่อนไหวใน3 วิไม่ว่าจะโจมตีระดับใดจะไร้ผลทั้งสิ้นและพลังจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
ทักษะที่สี่ที่เสียวอู่เพิ่งได้มา
แสงสีทองคืออะไรกันแรงสั่นสะเทือนโต้กลับมือข้าได้ วายุเกลียวแสงทอง
ประสานทักษะ เพชรพายุหมุน
เยอะแย่แล้วเยอะเยอะ เยอะ
เหลือเชื่อจริงๆครับเสียวอู่ระดับ40ชนใต้เหวยซือระดับ49กระเด็นออกไปแล้ว ตำนานจอมยุทธพูดถังซาน เฮ้ยโอ้โห
สำเร็จ
ไต้เหวยซือดูถูกศัตรูเกินไป
ผิดแล้วไม่ยอมรับตัวเองเป็นข้ออ้างของคนอ่อนแอ
น้องสาว
ไม่ละทิ้งไม่ยอมแพ้ถึงจะคู่ควรเป็นผู้ประหลาดแห่งสื่อไหลข้อ จูชิง กลับบ้านเถอะ
จูชิงทำไมถึงทิ้งบุญคุณความแค้นในอดีตไม่ได้
โลกันสังหาร
นึกไม่ถึง จูจูชิงจะพลิกสถานการณ์เพลี่ยงพล้ำได้
ก็แค่แปลกใจตั้งแต่เริ่มประลองจนถึงตอนนี้ สื่อไหลเคอร์คนอื่นยังไม่ได้เปิดฉากโจมตีอะไรสักนิดเดียว
แล้วก็ถังซานที่ควบคุมทัศนามมาตลอดทำอะไรอยู่ไม่สนใจการสู้เลยน่าโมโหจริง
มือสังหารคนนั้นที่แท้คือเจ้า <laughs> น้องสาวเจ้าหมายถึงครั้งไหนกันล่ะ
ปรับกลยุทธ์ ก่อนหน้านี้ประมาทพวกเขาไปหน่อย
ได้
ได้
พวกเขาเป็นกลยุทธ์แล้ว
ถังซานเคลื่อนไหวแล้ว
เจ็ดประหลาดจลาจล
พร้อม
ทักษะที่สี่ข่ายกลหนามย่างเงินครับ อะไรกันเนี่ย
การประลองพรุ่งนี้อีกฝ่ายประมาทเราแน่
ประมาทนั่นแปลว่าพวกเขาจะไม่ยอมเปิดไพ่ตายตั้งแต่เริ่ม ส่วนพวกเจ้า ก็ใช้จุดนี้พอเริ่มก็ทุ่มสุดพลัง ระเบิดชั่วพริบตา
ครับ
ไม่ทันซะแล้ว
หัวหน้าข้าจะช่วยส่งท่านไป ทักษะที่สามกระจกหลบหนี เฮ้ย เจ้า ไม่ใช่แล้วไต้เหวยซื้อหายไป
หายไปเหรอ
นี่คงเป็นเส้นทางทะลุกระจก สามารถบิดเบือนมิติได้ ทำให้เกิดมิติพิศวง
ไต้เหวยซือหายไปไหน
ตอนเริ่มประมาทเกินไปย่างเงินครามห่วยๆทำไมแข็งแกร่งขนาดนี้
เจ้าอ้วนแผนเดิม
ได้เลยทักษะที่สามปีกพญาหงส์เหินไปหาเฮ้ย ชัด ทักษะที่สองเพลิงอัคคีพญาหงส์
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเสียพลังเคลื่อนไหวทั้งทีมแบบนี้
หรือว่าจะเป็นทักษะใหม่ของถังซาน
นอกจากไต้เหวยซือที่หายไปคนอื่นไม่มีปัญหา
ก่อนหน้านี้ถังซานเคยศึกษาการแปรผันของทักษะที่สี่ ถ้าเอาพลังวิญญาณของตัวเองใส่ลงไปในย่างเงินคราม จะมีผลยังไงนะ
ภาพทับซ้อนวิงเวียน
ดูท่าจะได้ผลดี
แต่ว่าค่ายกลหนามย่างเงินครามยื้อได้ไม่นานไม่เหมือนกรงขังย่างเงินคราม
นี่ก็เพียงพอแล้ว
เฮ้ยลิ้มรสการเวียนหัวที่รุนแรงกว่าเดิมอีกนิด ทักษะที่สี่เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์
ฉากอลังการไม่เบา
ในที่สุดตอนนี้พวกเขาหลบหนีไปไม่ได้แล้ว
โรงเรียนราชวงศ์ซิงหลัวยังไม่ได้แสดงความแข็งแกร่งเลย
ทำไมไม่ให้เขาแสดงก่อน
ราชสมบัติเลื่องชื่อหนึ่งเรียกพลัง
ตาข้าแล้ว ทักษะที่สี่ ฝนดาวตกพยัคฆ์ขาว
เสียงคำรามพญาหงส์ทลายสวรรค์ขั้นที่สองหินหลอมพญาหงส์เย้
เจ้าอ้วนด้านหลัง
ทักษะที่สี่พยัคฆ์ขาวทำลายจิต
เจ้าอ้วน
ฮะ
การโจมตีหยุดแล้ว
ไต้เหวยซือเลือกหงจิ้น เพื่อป้องกันสมาชิกในทีมจะบาดเจ็บเพิ่มขึ้นอีก นับเป็นหัวหน้าที่ดี แต่ว่าถ้าหากเขาเลือกลงมือเสี่ยวซานก่อน
เร็วมาก เดาทิศทางไม่ได้เลย นี่ปีศาจสีม่วง
เจ้าอ้วนเป็นยังไงบ้างอะ
เจ้าอ้วนเป็นอะไร
เกิดอะไรขึ้นอะ บนตัวเจ้าอ้วนไม่มีบาดแผล
นี่มันทักษะที่หนึ่งพันธนาการ
ความเร็วยากเงินคามของเขายังไม่ทันไต้เหวยซือ
ดูท่าในมิติพิศวงความเร็วเพิ่มขึ้นไม่น้อย
ต้องจัดการตำแหน่งช่วยเหลือพวกนั้นก่อนหลงหลงระวัง
เสี่ยวเอ้า
จะปล่อยให้เขาโจมตีฝ่ายเดียวเหรอ
ปวดหัวจัง หลงหลงอย่าขยับ ข้าไม่ได้บาดเจ็บแค่ปวดหัว เสี่ยวเอ้าช่วยข้า แต่เขากลับ
เจ้าเด็กคนนี้
อย่างนี้นี่เอง การโจมตีของไต้เหวยซือดูเหมือนจะพุ่งเป้าที่ร่างกายแต่แท้จริงแล้วโจมตีที่จิตใจ
ใช้การโจมตีที่ไร้รูปแบบซ่อนไว้ในการโจมตีแบบรูปธรรม
ต่อไปเขาจะโจมตีใคร
คนต่อไปก็คือเจ้า
ในเมื่อเป็นการโจมตีทางจิตถ้างั้น เจ้าก็ไร้พิษสง
พี่
ตอนนึงมันสั้นนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องรีบไป เปิดวีแชทแล้วสแกน QR code ที่นี่จะบอกพวกเจ้าเองนะ โดยเฉพาะวอลเปเปอร์ของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ ผลงานเพื่อนๆ แถมยังมีฉากเด็ดๆ รอเจ้ามาชมกัน
ว้าย อุ้ยโอ้โหไฟโลกัน ไปไปละ
จูชิงอันนี้นี่จูชิงอย่าเข้าใจผิดถ่ายโฆษณาน่ะถ่ายโฆษณาฮะจูชิง
กรงเล็บโลกันร้อยกรงเล็บโลกันโลกันสังหาร
ตัวอย่างตอนต่อไป
ข้าต้องไปแล้ว
คนขี้ขลาดข้าเกลียดเจ้า
ถึงเวลาสำคัญในการตัดสินแพ้ชนะช่วงสุดท้ายแล้ว
เจอแล้วพลังวิญญาณไม่พอคุณชายซัน
ชัยชนะสุดท้ายจะต้องเป็นของเรา
เคยเป็นยังไง วันนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น
ยังสู้ต่อได้อีกเหรอ
และวันสื่อไลเคอร์ยิ่งทำให้ประหลาดใจ
ในเมื่อรับปากแล้ว ต่อให้ต้องชดใช้ด้วยชีวิต